สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกับกายแคสเกม ตอนนี้ เราอยู่ใน Danganronpa พิเศษนะผม Danganronpa ดันเออไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ Danganronpa พิเศษนี้ผมจะมาอธิบาย ศาลชั้นเรียนให้พวกคุณฟังครับผม อ่าในที่นี้ศาลชั้นเรียนในตรงนี้ก็คือการรวมเด็กนักเรียนที่ อ่ามีความสามารถพิเศษต่างๆนะผมมาฆ่ากันเองในโรงเรียน แห่งหนึ่งนะฮะ และที่คุณเห็นตอนนี้คือการถกเถียงคือ ไอ้โมโนคุมะจะให้พวกเราถกเถียงกันหาว่าใครเป็นคนร้ายครับผม ถ้าเราเลือกถูกต้อง คนนั้นจะถูกนำตัวไปประหารทันทีครับผม แต่ถ้าเราเลือกผิดคน ถกเถียงผิดคนครับผม อ่ะ จึ๊บ คนบริสุทธิ์ทั้งหมดก็จะถูกไปประหารครับส่วนคนที่เป็นคนร้ายตัวจริง จะได้ออกจากโรงเรียนนี้ไปครับผม ก็ ผมจะบอกว่าตอนต่อไปอ่ะ รวมทั้งฉากศาลชั้นเรียนแล้วก็ ฉากการประหารนะครับผมอยากให้ทุกคนดูมากเพราะว่าเป็นเป็นอะไรที่หนุกแล้วก็สุดท้ายคือตบท้ายด้วยการประหารชีวิตเขาครับผม เด็ดมากบอกเลยก็ part ต่อไปก็จะจบ chapter แรกนะครับผมแล้วก็จะไปสู่ chapter สองแล้วก็จะพัก Danganronpa ไว้สักแป๊บนึงแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นอย่าง Unturned Jumpscare Minecraft Story Mode นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังมีเกมอีกหลายเกมที่ยัง ที่ผมยังอยากจะเล่นนะครับผม โอเคครับสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ